ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันว่าไปณหน้าทอง ฝันว่าไปณหน้าทองมาแปลว่าอะไร ฝันว่าไปณหน้าทอง ฝันว่าไปณหน้าทองเนี่ยเป็นฝันที่ดีเยี่ยมมาก ท่านจะได้ครอบครองทรัพย์สินที่มากขึ้น ท่านจะได้ครอบครองทรัพย์สินที่มากขึ้น มีคนอิจฉาริษยา มีคนอิจฉาริษยาที่ท่าน ยิ่งแก่ยิ่งรวย หลังจากนี้จะได้รับเชิญไปงานเลี้ยง จะมีเพื่อนเก่าชวนคุณน่ะไป งานเลี้ยงหรือชวนไป ทำบุญ จะมีคนน่ะชวนคุณไปงานเลี้ยง จะมีคนชวนคุณไปทำบุญที่วัด แต่ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยประหยัดเงิน แล้วก็ไม่ควรที่จะดื่มเหล้าดื่มเบียร์ ไม่ควรที่จะดื่มเหล้าดื่มเบียร์ เพราะมันจะทำให้ท่านเนี่ย อาอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ท่านยังมีเพื่อนที่ดีหลายคนที่ไว้วางใจได้ ท่านยังมีเพื่อนที่ดีหลายคนที่ว่าไว้วางใจได้ แต่คนที่เข้ามาหาท่านส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนที่หวังผลประโยชน์ทางด้านการเงินกับท่าน จะมีคน ที่เป็นเพื่อนคุณน่ะนัดคุณไปกินเหล้า แต่ ให้คุณประหยัดเงินไว้ดีกว่า เพราะว่าการไปกินเหล้าครั้งนี้ อาจจะทำให้คุณเนี่ยประสบอุบัติเหตุได้ เลขนำโชค สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจก็ให้แอดไลน์มา ท่านที่สนใจอยากจะดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงแบบละเอียดที่เป็นดวงของท่านเองจริงๆ อยากจะดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว อยากจะดูดวงที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ